สวัสดีครับ เจริญพรญาติโยม วันนี้ก็ มานั่งคุยเล่นๆนะครับ ปรึกษาเพื่อนๆบ้างนะครับ พอดีนะครับ ช่องบางพาน Channel นะครับลูกสาวนะครับ ผมเห็น2วันเนี่ยครับ sub หลุดไป6 30 36นะครับ เมื่อวาน4นะครับ วันนี้รวมแล้วก็36นะครับ36 sub นะครับ ใครรู้บ้างว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ผิดกฎก็มันก็ไม่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎนะครับ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่า sub มันหลุดเพราะอะไร เพราะว่าแต่คลิปบางพานก็ไม่ได้ลงบ่อยนะครับ ลงอาทิตย์ละ2คลิปนะครับ2มั่ง3มั่งไม่แน่นอนนะครับ แต่ short พักนี้ไม่ลงนะครับ ผมไม่ทัน ผมจะลงแต่ช่องของผม อยาก ถามนะครับ ใครรู้บ้างก็ ช่วยตอบหน่อยนะครับคอมเมนต์ตอบมาใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าเพราะอะไรนะครับ หรือว่าเขากดออกกันนะครับ ผมไม่แน่ใจครับ เพราะว่าบางผ่าน Channel มัน ไม่เคยไปยุ่งกับ YouTube นะครับมันก็ได้ไปกดหรอกครับ เพราะว่าผมเนี่ย บางทีผมก็ตามเพื่อนให้เองนะครับ ใช้หนี้ให้เองอะไรแบบนี้นะครับ บางผ่านมันเด็กนะครับ บางทีก็ไม่ทันนะครับ อาจจะช้าบางวันครึ่งวันนะครับ แต่ก็ไม่เกิน2วันแล้วครับ ก็ถึงหมด นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึง sub มันถึงหลุดนะครับ วันนี้นะครับ สาระก็มีว่า ผมนั่งสังเกตดูคลิปนะครับ คลิปหลายๆคลิปนะครับคลิปเพื่อนคลิปช่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมเห็นว่าคลิป สั้นกับคลิปยาวนะครับ คลิปยาวเนี่ยโฆษณาจะเยอะกว่ามากเลยครับ คลิป10นาทีนะครับโฆษณาจะมี 4-5 ตอนเลยนะครับ บางทีก็ถึง5ตอน6ตอนนะมีเยอะเลยครับ บางทีระหว่างคลิปเนี่ยมีถึง 4-5 นะครับ ทีนี้ ผมเห็นเพื่อนๆเนี่ยทำคลิปกัน นาที2นาที3นาทีแบบนี้นะครับ อาศัยยอดวิวเยอะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า มันได้วิวกับเหรียญไหนจะดีกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำแบบ คลิปยาวนะครับคลิป10นาทีนะคลิปยาว ซึ่ง โฆษณามันเยอะกว่านะครับ ผมว่าน่าจะดีกว่านะ ผมมาสังเกตนะครับ อันนี้ผมไม่ได้รู้จริงนะ เพียงแต่ว่า อยากจะมาปรึกษาเพื่อนๆดูนะครับว่า เราควรทำคลิป10นาทีกันดีไหมดีกว่านาที2นาทีแน่นอน ผมว่าเพราะว่าพอผมว่า อย่างนี้ มัน โฆษณามันเยอะนะครับคลิป10นาทีมันจะโฆษณาเยอะมากเลยแล้วก็ ถ้าเป็นคลิป นาที2นาทีนะครับหรือ 4-5 นาทีมันมีแค่ หัวปลายนะครับกลางๆมันจะไม่ค่อยมีมากเลยไม่มีเลยแหละส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะนั้นผมว่าจะทำคลิป10นาทีผมจะลองดูนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าผมว่า ควรจะทำแบบนี้ดีกว่านะครับดีกว่าตัดสั้นๆนะครับสั้นเกินก็ โฆษณามันได้น้อยนะครับบางทีเขาทิ้งเครื่องเราไปเนี่ย ช่วงที่อย่างช่องผมเนี่ยผมดูคลิปเพื่อนหรืออะไรแบบเนี้ย ผมเนี่ยไม่ได้เฝ้าเครื่องตลอดนะครับผมก็จะปล่อยลื่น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 ไปเลยบางทีไป4-5 คลิป <laughs> ไม่ได้คอมเมนต์ก็มีนะครับเยอะ ทีนี้ผมว่าถ้าเราปล่อยโฆษณาแบบนี้ถ้าเราทำคลิปยาวใช่ไหมครับ มันก็น่าจะมีผลดีกับช่องเรานะครับมีผลดีกับเหรียญนะครับซึ่งบางทีคนในกลุ่มนะครับคนในไม่ได้เป็นพวกยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับเขาก็ เข้ามาดูนะครับซึ่งถ้าเราคลิปเราเยอะนะครับผมว่าโอกาสที่จะได้ตังค์เยอะนะครับได้เหรียญเยอะผมว่ามีโอกาสมากกว่า เพื่อนๆคิดยังไงครับ ผมสังเกตนะครับผมก็นั่ง ดูไปผมเป็นคนชอบสังเกตนะครับผมว่า คลิปนาที2นาทีไร้สาระนะครับผมว่าไม่คุ้มนะครับ เราอาจจะถ่ายได้น้อยก็จริงแต่ว่าคลิป10นาทีมันก็ไม่ได้เสียเวลามากนะครับเราถ่ายแต่อย่างผมถ้าว่าผมทำกับข้าวส่วนใหญ่มันจะเสียเวลานะครับอย่างผมอะแต่ถ้าหากเราถ่ายดอกไม้ต้นไม้หรือว่าถ่ายสัตว์ ถ่ายคลิปกินอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะดีกว่าดูอย่างพวกช่องที่เขานั่นอะช่องที่เขาทำคลิปกินนะครับคลิป กินส้มตำกินปลาร้ากินซกเล็กซอยจุอะไรพวกนี้นะครับ ยอดวิวก็ดีนะครับยอดวิวเขาก็ดีแล้วก็ โฆษณาดีมากนะครับโฆษณานี้เยอะ ทีนี้ ผมก็เลยว่า คุยกับเพื่อนๆดูนะว่าลอง ใครยังไงก็คิดยังไงก็ลองมาคอมเมนต์มาดูนะผมว่าคลิปยาวดีกว่านะครับ อย่าทำเลยคลิปสั้น บางคนมาดูเยอะจริงนะครับแต่ว่าวิวมันก็ได้แค่วิวแต่ว่าเหรียญมันจะไม่ค่อยได้นะครับผมว่าโฆษณามันไม่มีครับมันมีน้อย แต่ถ้าหากคลิปเราเนี่ย เรามีคลิปเป็นพันๆคลิปนะครับซึ่งหลายพันอะไรแบบนี้ช่องเราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ เราเนี่ย ได้โฆษณาเยอะนะครับมีโอกาสเหรียญได้เยอะกว่าผมว่านะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ผมสังเกตดูนะไม่ใช่อะไรนี่ก็ทำคลิป ถ้าเราทำน้อยๆมันไม่ ดูไม่ทันสนุกหรอก เพียงแต่ว่าเราทำคลิปให้มันยาว10 นาทีก็จริงแต่ว่าให้มันมีสาระนะครับให้มันดูรู้เรื่องนะครับ แต่ก็บางทีก็อย่าเหมือนผมบางทีผมปล่อยเลยมันก็ยาวเกินจะรู้เรื่องแล้วบางทีมันก็ไม่สวยนะครับ เอาพอกระชับ เหมือนผมถ่ายทำคนเดียวนะครับแล้วก็ทำอะไรเตรียมของคนเดียว คลิปผมทำออกมาไม่สวยหรอกบางทีผมรีบตัดรีบอะไรดีไม่ดีไม่ได้ดูดีเลยผมก็ปล่อยปล่อยปล่อยไปงั้น เพราะว่าผมทำ2ช่องนะครับของลูกอีกทีนี้มันก็ไม่ทันนะก็เลย มาบอกนะครับบอกเพื่อน ก็ ลืม ว่าจะบอกเพื่อนๆนะครับ มาคนละคลิปพอแล้วไม่ต้องมาหลายคลิปนะครับ คลิปเดียวพอ <laughs> เดี๋ยวบรรลัยเกิด เอาคนละคลิปพอนะไม่ต้องมาเยอะ ผมมาเยอะผมก็ตามเยอะนะผมก็กลับเยอะทีเนี้ยเดี๋ยวเหรียญกระจายนะครับคนละคลิปพอ ประมาณนี้ ของวังพานก็เหมือนกันนะครับไม่ต้องไปดูเขาเยอะหรอก ถ้าทำ YouTube แล้วไม่มีคนดูไม่ต้องทำมัน ถ้ามันนั่งแรกดูกันเองเบื่อตายห่าเนี่ย เพื่อนๆสังเกตไหมครับคนช่องใหญ่ พวกช่องแบบล้านซับหรือหลักแสนขึ้นไปครับ เขาไม่ทำคลิปสั้นนะครับเขาทำคลิปยาว20ขึ้นทั้งนั้นแหละ20 นาทีขึ้น พอเขาถือว่าลงไปแล้วมีคนดูครับเหมือนของเรา ก็อย่าว่าไม่มีใครดูนะมันก็มีเรื่อยๆนะครับคนนอกเข้ามา เกิดหนังหมาถูกตาเจ๊กด้วยเกิดเขาดู แล้วปวดท้องไปเข้าห้องน้ำ เขาก็ทิ้งเครื่องไว้ทีเนี้ย มันก็ได้โฆษณาโฆษณาก็จะเข้าช่วงเนี้ย เรื่อยๆเกิดไอ้นู่นท้องเสียสบายเลยสบาย สังเกตช่องใหญ่เลยครับ เขาจะทำคลิป ยาวนะครับไม่มี ระดับ10 นาทีเขาแทบไม่ทำนะครับส่วนใหญ่นี่จะเป็นคลิปยาวหมด20 กว่านาทีนะครับแล้วก็มีคนดูเยอะนะครับ แต่เขาตัดต่อนะครับเขามีทีมงานตัดต่อที่ดีเราก็ทำได้ครับโทรศัพท์เครื่องเดียวมันก็ทำได้แต่ว่า เราก็ดูนะครับตรวจทานด้วยดีอย่างเหมือนผมนะครับผมสุกเอาเผากินผมก็ปล่อยปล่อยปล่อยอย่างนั้นใครดูก็ดูไม่ดูแล้วไป <laughs> ผมไม่เคยซีเรียสนะครับผมไม่ตามใครแบบเนี้ย ใครจะมาไม่มาผมได้ซีเรียสหรอกผมไม่ได้สนใจนะผมไม่ได้กดเข้ากดออกด้วยผมก็ปล่อยนะไม่มาก็แล้วไป ก็ผมเองผมก็ขี้เกียจนะครับเรา เพื่อนมาดูให้ทั้ง 4-5 คลิปคนตายเลย มันก็เหนื่อยนะครับ เราต้องวิ่งแทนที่ว่าเราได้พักผ่อนบ้าง เอาเวลาที่เราไปวิ่งตามเพื่อนนะครับ มาลงคลิปให้เยอะดีกว่านะครับ มันจะมีประโยชน์มากกว่า เชื่อผม มานั่งแลกกันเลยไม่มีประโยชน์หรอกครับ มันได้5 เซน10 เซน2 เซน3 เซนไม่มีประโยชน์ มันไม่เหมือน Facebook นะ Facebook เนี่ย ระดับ100-200 วิวเนี่ย ได้ 2-3 เหรียญนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ ไม่เหมือนกันนะ ของ YouTube มาเหรียญน้อยนะครับ เพราะนั้นมานั่งแลกกันมันไม่คุ้ม เอาเวลาไปทำงานหรือว่าเอาเวลามานั่งทำคลิปนะที่ดีกว่านะครับ หาวิธีการถ่ายคลิป ที่สวยๆอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะดีกว่า ทำให้มีคนสนใจช่องเราระหว่างคลิปก็มีอะไรมาคั่นมั่งอะไรบ้างนะครับ เช่น ใส่ เหมือนเอาคลิปนู้นคลิปนี้มาแปะๆไว้ตั้งนิดนึงหรือว่าถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรมาคั่นตรงกลางอะไรตั้งนิดนึงครับ ถ้าเรา เป็นละครเป็นอะไรก็เล่าข่าวเล่าอะไรก็ว่าไปนะ มันก็ได้หมด แต่ข่าวก็ ไม่ค่อยแนะนำ <laughs> เดี๋ยวโดนเนื้อหาซ้ำนะครับ ทำได้แต่เราต้องนั่งเล่าให้ผมแบบนี้ได้ครับ มันไม่โดน แต่ถ้าหากว่าเอาเนื้อเข้ามาแล้วมานั่งพากอยู่ข้างหลังไม่มีรูปเราก็โดนเนี่ย เนื้อหาซ้ำ ตูมเดียวแหละ จุก ตาเหลือกเลยล่ะ มีช่อง ที่หายไปหลายช่องนะที่หยุดทำไปใครรู้ข่าวบ้างครับ เช่น เนิ่นนานโภชนานะครับ หรือว่าเชฟกระทะแตกอะไรนี่ก็หายไปนะครับ แล้วก็แม่จ๋ากินแซ่บนะครับ แม่จ๋า ก็หายนะครับ ไม่รู้ไปไหน ผมไปดูคลิป หลังๆก็เป็นปีแล้วครับ เขาไม่ได้ลงคลิปเลย ซึ่งช่องเขาก็คนเยอะนะ เมื่อก่อนคนเยอะกว่าผมอีก ช่องเขาก็ 2-3 พันคนเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็หายไปแล้วก็ทิ้งช่องไปทำเพราะอะไรไม่รู้แต่วิวเขาก็ดีนะ มีคนมาดูคลิปเขาเยอะนะ แม่จ๋ากินแซ่บที่เขากิน อะไรกินส้มตำกินอะไรพวกเนี้ย กินตำแตงตำ มะละกออะไรพวกเนี้ยครับ ก็หายไปใครรู้บ้าง ก็เป็นเพื่อนๆกันนะครับ พยายามสอดส่องดูแลมั่งเพื่อนสาทุกข์สุขดิบนะครับ ว่าใครรู้ผมบางทีผมก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนนะครับที่เข้ามาทำคลิปทำ YouTube ด้วยกันนะเพราะรู้ว่ามันเหนื่อยนะครับเพราะนั้นผมเลยไม่เอาเปรียบใครเลยละครับ ผมชมคลิปชมอะไรผมช่วยเต็มที่นะผมช่วยด้วยใจ ไม่ว่าช่องเล็กช่องไหนมามีเท่าไหร่ผมกดให้หมด ไม่เคยหวงนะครับ เพราะมันเหนื่อย แล้วเราทำคลิปก็เหนื่อยอยู่แล้วไปดูเพื่อนอีกอะไรอีก งานการก็ต้องทำนะครับผมเนี่ย2 ปีไม่ได้นอนเลยนะหัวค่ำไม่เคยนอนเลยนะเที่ยงคืนตลอด <laughs> ก็เลิกงานมามันก็เย็นละ3 โมง 2 โมงแล้วแต่ผมนะผมทำงานรับเหมานะครับ ผมก็ทำ แล้วแต่อารมณ์ ผมเบื่อเบื่อผมกลับจะถ่ายคลิปผมก็กลับมาถ่ายคลิปต่อ ก่อนถ่ายคลิปเสร็จผมก็ต้องมานั่งเยี่ยมเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับก็เลยมันก็เหนื่อยนะครับมันก็เบื่อเบื่อเหมือนกันแหละ ถ้าคลิปมันปังมันก็คงไม่เบื่อถ้าคลิปมันไม่ปังนะคลิปมันเป๊กตลอด <laughs> มันก็เหนื่อยนะครับ อย่าให้มันเพื่อนๆมานั่งดูกันอยู่ตลอดก็ดูกันทั้งปีทั้งชาติไม่ต้องทำกันแล้วครับ YouTube ไม่ต้องนอนเถอะเลิกปิดช่องหนีเลย <laughs> ก็แค่วันนี้ก็ คงจะแค่นี้นะครับก็ลองไปทำดูนะผมว่าคลิปยาวดีกว่านะครับ ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็คุยกันมาได้นะครับคอมเมนต์ ผมชอบคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ให้ รู้เรื่องมั่งครับคือแสดงว่าฟังผมบ้างอ่ะไม่ใช่ว่าเปิดทิ้งไว้แบบผมเปิด นะครับ คลิปยาวคลิปยาวดีกว่า ได้โฆษณาเยอะ ถ้าคลิปเรามีหลายพันหลายพันเนี่ยแน่นอนเลยครับ ผมว่าเหรียญ มาสวยนะ แม้ว่ามันจะเล็กๆน้อยๆนะครับทีละเซน2เซนแต่ถ้าเยอะนะครับโฆษณาเยอะคลิปยาวนะครับ มันก็ได้จากคลิปนู้นคลิปนี้นะครับผมว่าคุ้มกว่านะครับดีกว่าคลิปนาทีครึ่งนาทีนะครับมันไม่มีประโยชน์หรอก ไอ้พวกที่มาดูก็เพื่อนๆกันนั่นแหละกดมึงกดกูกันอยู่นะ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ลาไปก่อนค่อยพบกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรก็คอมเมนต์นะครับ อยากให้ผมช่วยอะไรได้อะไรก็คอมเมนต์มานะครับได้หรือว่าไปทักทางเฟซก็ได้นะครับกระเบนธงกระเบนธงนะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ